สวัสดีครับผม MV1 นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันที่ ID หลักกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ซึ่ง ID หลักเนี่ยก็อยากจะได้แสงมืดมาอยู่นะ แต่ว่ามันดันเป็นตัวบินนะครับ แต่ก็ อ่ะลองเปิดมาใช้ดูสักหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับ ID หลักนะครับผมถ้าเปิดได้ก็คงจะ ดีแน่นอนนะครับผมนะ แต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็เอาไว้รอตู้ยอดนิยมก็แล้วกันนะ เผื่อมันจะมานะครับผมนะ ถ้ามันมาก็เห็นถ้าไม่มาก็ไม่เห็นนะ ก็รอ ลุ้นดูแสงมืดตัวถัดไปก็คือเดือนหน้าก็ได้นะครับ โอเคเราไปสุ่มกันสักหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าจะได้ <laughs> ในส่วนของตัว brown santa หรือเปล่านะซึ่งไอตัว brown santa เนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่ามันก็มีในส่วนของ skill ป่วนด้วยนะครับ มันมี summon นะ ซึ่งตัวบินเนี่ยมันยังไม่มี skill summon นะ แต่ตัวนี้มันมี summon นะครับ ซึ่งมันก็เป็นธาตุพิเศษด้วย เป็นธาตุแสงนะ มันก็น่าจะมีความพิเศษสักหน่อยนะครับผมนะ พิเศษกว่าธาตุปกตินะครับ มันก็น่าจะใช้งานได้ดีด้วยนะ แต่ผมคิดว่า มันก็เลือกปั้นยากนิดนึงนะ ปั้นแม็กยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นตัวบินนะครับ ถ้ามันเป็นตัวภาคพื้นอะไรแบบนี้มันก็แบบตัดสินใจได้ง่ายเลย ปั้นแม็กมาใช้ให้มันแบกทีมได้นะ แต่นี่คือมันเป็นตัวบินเนาะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ปั้นแม็กดีกว่านะ ถ้าผมเปิดได้นะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ตามที่ผมพูดไป นะต้นคลิปเลยก็คือ เอาไว้ เปิดธาตุยอดนิยม <laughs> เผื่อตู้มันมานะ โอเค อ่ะ เปิดได้ไหม ยังไม่ได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวเก่าเนาะ โอเค ไอ้ เปล่าแสงเนี่ย ไอดีหลักเนี่ยถ้า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะ ตัวที่อยากได้จริงๆก็พวกที่ พวกตัว ป่วนๆโหดๆพวกเจม่วงอะไรแบบนี้อยากได้นะ <laughs> ไอดีหลักนะครับ ก็ อะไรไอเจสแสงก็อยากได้นะเอามาเป็น damage อะไรแบบนี้ก็ อยากให้กลับมานะอยากให้กลับมามากๆเลย แล้วผมก็จะทุ่มเทเปิดให้ได้เลย คลิปเนี้ยผมก็จะ แบ่งเปิดสักหน่อยนะ ผมจะไม่เปิดตัวกาชาหมดนะครับ ผมจะ เก็บไว้อีกสัก50ตัวกาชาเอาไว้เปิด ตู้ยอดนิยมก็แล้วกันนะ เผื่อมันมานะครับผม ถ้ามาก็เห็น ถ้าไม่มาก็ไม่เห็นนะ อย่าถามผมเยอะ ผมก็ไม่รู้อะไรมากนะครับ นะ โอเค อันนี้คือมาขอพักสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็ ไปกลับไปเปิดต่อกันเลยดีกว่านะ บาวแสงจะได้หรือเปล่า ขอหน่อยนะ ID 4ก็เปิดได้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ หรือถ้าขี้เกียจนะ เดี๋ยวผมแปะด้านบนไว้ให้นะครับผม มุมบนขวานะครับ ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าผมคงลืม <laughs> นะครับผม โอเค สุ่มไปนะผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะ ได้เป็นตัวเก่าอยู่โอ้ย ไม่มีความ เป็นร่องรอยมาเลย เป็นตัวบินมาเลย ยังไง ID 4เนี่ย ไม่พูดดีกว่า อยากให้ไปลุ้นพร้อมกันที่ ID 4นะ ว่ามันได้อะไรยังไงบ้างเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ดูเนาะโอเค ยังไง ID หลักเนี่ยจะออกง่ายหรือเปล่า อ่ะ ต้องลุ้นนะครับผม ก่อนถึง 50 ใบจะได้หรือเปล่า สำหรับตัวซานต้า brown santa ปึ๊บยังไม่มานะ โอ้ ผมว่าน่าจะเปิดไม่ได้ ID หลักมันค่อนข้างที่จะเกลือแสงมืดมา นานแล้วนะ <laughs> เปิดไม่บอกพูดง่ายๆก็คือมันเปิดไม่ค่อยได้เลยไอ้พวกแสงมืดเนี่ย พวกแสงมืดเก่าก็เปิดไม่ได้นะครับตู้ที่ไอ้โคนี่มาไอ้โคนี่นักพนันชิปมาโคนี่สล็อตน่ะ มันกลับมาผมก็เปิดไม่ได้โอ้ยเสียใจมาก ไอดีหลักอะถ้าเปิดได้โอ้โหได้ปั้นแม็กแน่นอน แล้วก็จบลีกสูงแน่นอนนะแต่อันนี้ยังไม่มาสักทีมาไหมยังไม่มา เฮ้ย โอเคมาอีกสักรอบนะครับ รอบนี้มันต้องมาแล้วล่ะ มั่นใจเข้าไว้นะครับผมกระพริบตาแล้วคายมาปุ๊บเป็นลูกกลมๆนะครับผมเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เปิดเลยครับผมฮึบ โอ้ย ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ อ่ะรอบสุดท้ายนะครับผมฮึบ โอเคจบพอละ หรือจะเอาอีก เอาแค่นี้พอแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์กันสักหน่อยก็แล้วกันนะ รอบนี้ มีเกียร์มาใหม่ด้วยเนาะเป็นลูกกวาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดหาสักหน่อยก็แล้วกันนะได้เกียร์7ดาวสัก1ชิ้นก็จะพอใจมากเลยจะเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะครับผม ID หลักนะซึ่ง ID หลักเกียร์ค่อนข้างจะงอกง่อยมากเลยนะขอเกียร์คริสต์มาสเยอะๆสักหน่อยก็แล้วกันนะ อย่างเช่นกระดิ่งอะไรแบบนี้นะครับขอหน่อยนะเกียร์อาวุธก็ได้ปึ๊บยังไม่มานะครับผม ฮึบ ยังเป็นเกียร์แซนลี่อยู่ ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับฮึบยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ เฮ้ยกระดิ่งมาแล้วแต่ค่าต่ำมากโอ้โห ลดแร่ต่ำมาก อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มา1ชิ้น <laughs> โอ้ยเฮ้ยตายเหอะ ได้น้อยมากอ่ะ อุตส่าห์เก็บรูบี้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เพราะว่าปกติผมไม่เคยเก็บได้เยอะขนาดนี้นะถึง900อะไรแบบเนี้ยสูงสุดเยอะสุดก็แค่600หรือ500รูบี้เนาะแต่อันนี้คือตั้งใจเก็บมาเปิดเกียร์คริสต์มาสโดยเฉพาะโอ้โห กางเกงได้มาแล้วนะครับผม2ชุดนะ เฮ้ยเอากระดิ่งมาหน่อยเกียร์ตกแต่งอ่ะฮึบ เกียร์อาวุธนะครับ ยังได้อยู่นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิดอีก หนึ่งรอบนะครับผมเปิดได้ยาวๆเปิดยาวๆไปเลยนะครับ ออกมาพักสักหน่อย รูบี้เนี่ยเปิดแต่เกียร์อย่างเดียวเนาะผมเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเปิด รูบี้เนี่ยน่าจะเปิดเกียร์เหมือนกันเนาะส่วนใหญ่สายฟรีก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็หาเกียร์คริสต์มาสนะครับผมนะทำไมต้องเปิดเกียร์คริสต์มาสก็ตามนี่เลยนะมันออกง่ายมากนะครับผมนะมันเหมือนแบบมาแจกเลยแหละ เห็นไหมโอ้โหมารัวๆเลย เกียร์5ดาว6ดาวเนี่ยคือออกมารัวๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมตามเนี้ยซึ่งมันสามารถเอาไปอัพได้นะอันนี้ค่าค่อนข้างจะ ยังไม่ได้นะยังกลางๆอยู่ ซึ่งเกียร์คริสต์มาสเนี่ยเวลามันอัพเนี่ย5ดาว6ดาวไอ้5ดาวนะมันก็อัพขึ้นมามันก็เป็น ช่องนั้น อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะมันไม่เป็นอันอื่นแน่นอนมันก็เป็น คริสต์มาสนะครับ กระดิ่งก็คือกระดิ่งนะคาถาก็คือคาถาอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนกางเกงก็เป็นชุดนะครับอัพขึ้นมามันก็ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นแน่นอนนะครับผมนะ ส่วนเวลาสุ่มมาเนี่ยก็ต้องหา เลือกค่าให้มันสูงๆสักหน่อยนะ อย่าลืม ใช้รูบี้ด้วย หาค่าเกียร์สูงๆนะอย่างเช่นกระดิ่งเนี่ย ก็หาค่าเป็นรถแร่นะครับให้มันสูงๆ ติดประมาณ5เปอร์นะผมนะสูงสุดมัน5กว่าเปอร์นี่แหละนะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็หาด้วยนะ ผมก็สูงสุดก็น่าจะ5แล้วก็ 4.8 อะไรอันนี้ ก็หาให้มันสูงๆนะเฮ้ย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 เกียร์7ดาวมาเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเกียร์7ดาวมา1ชิ้นแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นเกียร์คริสต์มาสอ่ะแต่ก็อย่างน้อยก็คือได้มาเนาะ ไอดีหลักก็อย่างน้อยก็มีเกียร์นะครับผมอ่ะ ก็ เดี๋ยวคงคิดว่าน่าจะเก็บหาเกียร์อีกหนึ่งรอบอยู่นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ เปิดแสงมืดให้ได้ก่อนถ้าผมเปิดแสงมืดได้แล้วผมปั้นแม็กได้ผมจะเก็บรูบี้เอาไว้เปิดเกียร์ เซตจันทาต่อแล้วกันนะไอดีหลักนะ อ่ะโอเค อย่างน้อยก็เปิดได้นะสำหรับเกียร์7ดาวนะครับนึกว่าจะเปิดไม่ได้แล้วอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูอะไรสักหน่อยแล้วกันนะ เอาผมลืมรับตั๋วกาชาว่ะถ้างั้นเดี๋ยวผม รับแล้วก็ไปเปิดสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้ ตัวของซานต้าบราวน์นะครับผม โอเค มาเลยหรือเปล่า เฮ้ยยังไงมาไหม กระพริบตาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยอยากได้อยากได้เฮ้ยบราวยังไม่มา โอเคก็ อ่ะ ไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไรเอาไว้เปิดตู้ยอดนิยมอีกทีก็แล้วกันนะครับผมสำหรับแสงมืด เก่านะ เผื่อมันจะมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันสักหน่อยนะว่าได้อะไรไงมาบ้างนะก็นี่เลยนะครับ ได้เกียร์7ดาวมา เดี๋ยวล็อกไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเผลออัพเผลอขายนะซึ่งจะเสียใจมากอุตส่าห์เปิดได้นะนานๆทีเปิดได้ ปืนเลียวนาดนะครับผมถือว่าปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปืนมันก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานได้ พอใช้งานได้ดีอยู่แหละ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเกียร์อย่างผม เดี๋ยวผมจะใส่ให้ตัวอะไรดีว่า ใส่ให้เอลิสไหม หรือว่าจะใส่ให้อะไรมันเป็นสายอะไรวะผมจำไม่ได้สายไหวพริบป่ะ ถ้าเป็นสายไหวพริบผมจะเอาเป็นใส่ให้ตัว อ่ะเดี๋ยวค่อยไปใส่อีกทีนอกรอบก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมขออัพ ในส่วนของเกียร์เต็มสักหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับเกียร์7ดาวนะ โอเคอัพเป็น6ดาวเลยแล้วกัน นะ เลือกพวกเกียร์ที่ไม่ได้ใช้นะก็คือเกียร์นี้ ไอ้นี่หลักเกียร์ฟรีก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เนาะพวกเกียร์ยิบย่อยด้วยนะซึ่งก็ทั้งฟาร์มทั้งเอามาจาก guild raid ด้วยนะ อัพไปเลยอ่ะ max เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะ เฮ้ยในที่สุดผมก็มีเกียร์7ดาวสักที นานๆทีจะเปิดได้อ่ะ โอเคนะครับคู่เกียร์โคโรบูเนี่ยก็นานๆทีผมจะเปิดได้นะ นี่นะครับเป็นสายไปพริบจริงด้วย option ที่4นะ เดี๋ยวถ้าไม่มีตัวใส่จริงๆผมก็จะใส่เป็นเอลิสนั่นแหละไม่เอา option ค่าที่4มันก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะเช่นผมเอาแบบแค่3ค่าหลักๆอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอเคหากใครที่ ไปเปิดเกียร์คริสต์มาสนะผมนะใครได้เกียร์อะไรยังไงมาบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะ เกียร์คริสต์มาสนี่ได้เกียร์7ดาวกี่ชิ้นกี่ ruby อะไรเงี้ยก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ นะครับผมมาขิงกันก็ได้นะ ก็ผมขิงหน่อยแล้วกันนะเพราะผมได้เกียร์7ดาวแค่ชิ้นเดียวแต่เป็นลีโอนาร์ดนะโอเคหากใครที่ชอบคลิปนี้นะผมนะฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายครับผมไปก่อนนะ